คุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสาร
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารค่ะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณพิชยุทธและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ซิงเจอีสิ่งนี้พกใช้นะครับ อีกรอบนึง
อีกแล้ว
<laughs> จริงๆต้องวันนี้ไม่จริงๆต้องวันนี้อ่าวันนี้ถึงวันตรุษจีน
เมื่อวานนี้แล้ว อ๋อใช่เพราะวันนี้เขาเป็นเริ่มต้นอ่า
ใช่อ่ะแล้ววันนี้ก็ใส่ชุดแดงกันแบบได้เหมือนจีนหน่อย
ใช่เข้ากับจีน
อ่ะโอเคส่วนตลาดหุ้นไทยยังบวกต่อไม่แดงนะคุณแพน
ใช่ค่ะค่ะ
เมื่อวานนี้ว่าบวกแล้วเช้านี้ยังคงบวกต่อถึงแม้ว่าตลาดในเอเชียส่วนใหญ่วันนี้เขาปิดกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเขาหยุดในเทศกาลตรุษจีนแต่ว่าบ้านเราไม่หยุดนะครับเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ปริมาณการซื้อขายอาจจะบางตาหน่อยนะครับเพราะว่าตลาดในเอเชียเนี่ยไม่มี indicator ให้เห็นนะครับล่าสุดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสาม จุดครับวินาทีปัจจุบัน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดเก้าสอง จุดยังคงเป็นหุ้นธนาคารที่บวกยกแผงขึ้นมาในเช้านี้
ค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยสภาพคล่องอาจจะค่อนข้างจำกัดนะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นจีนไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะคะ
ครับผม
ล้วนแล้วแต่มีวันหยุดประจำชาติด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนทิศทางของการลงทุนค่ะในราคาทองคำเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ มันเป็นจังหวะของสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำราคาทองคำก็เลยมีการปรับพักฐานนะคะ โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นมีการปรับตัวลดลงค่ะ ไปทดสอบที่ระดับ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก่อนที่จะมีแรงซื้อพยุงกลับคืนมาอีกครั้ง มายืนอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะช่วงนี้จังหวะของการเคลื่อนไหวนั้นอาจจะไม่มีภาพอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณแชร์บอก ตลาดหุ้นจีนเนี่ยปิดทำการ ดังนั้นจึงไม่มีตัวชี้วัดในช่วงการซื้อขายในช่วงของตลาดเช้านะคะ แต่สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี ที่ต้องจับตาว่าแนวโน้มการเติบโตนั้นแข็งแกร่งหรือไม่ ดังนั้นค่ะพอราคาทองคำยุบย่อก็เลยส่งผลทำให้ดอลลาร์สหรัฐขยับแข็งค่าขึ้น กดดันทำให้เงินบาทในเช้าวันนี้อ่อนค่าลงนะคะ เปิดตลาดที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์โดยประมาณค่ะ ภาพรวมการลงทุนของตลาดหุ้นไทยที่เริ่มจ่อๆอั้นๆแบบนี้ แนวโน้มไปต่อหรือว่าพักฐานนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกันค่ะกับคุณวีรวัฒน์วิโรจน์โภคาผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส International จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิกค่ะ
สวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเช้าวันนี้ตลาดอื่นๆเขาปิดกันหมดเลยนะครับบ้านเราอาจจะดูวอลลุ่มแผ่วๆหน่อยแนะนำนักลงทุนยังไงดีครับ
ครับก็ index ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นในแง่ของการ เวียนกลุ่ม เล่นในแง่ของตัว sector บ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของปัจจัยก็คงจะต้องอาศัยประเด็นที่อาจจะเฉพาะเจาะจงนิดนึงนะครับอย่างวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวหุ้นในฝั่งของตัวอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสื่อสารเนี่ยเริ่มมีการชะลอตัวลงมาบ้างแต่ว่ากลุ่มที่ปรับตัวได้ดีที่สุดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของธนาคารนะซึ่งหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากธีมตัวภาพเศรษฐกิจของไทยเนี่ยที่ ดูเหมือนว่าจะเห็นการเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทางสภาพัฒน์ประกาศตัวเลข GDP ไตรมาสที่ สี่ ดีกว่าคาด แล้วก็มีการปรับเพิ่มประมาณการของปี สองพันยี่สิบหก ขึ้นนะโดยเฉพาะในฝั่งของการลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาดูหุ้นที่เป็นธีมเรื่องของการลงทุนในใน SET Index เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเป็นเป้าหมายของ flow เนี่ยจริงๆเหลือแค่ sector เดียวเลยฮะก็คือแบงค์เท่านั้นนะเพราะว่าถ้าเป็นในส่วนของรับเหมาหรือว่า property ซึ่งหลักๆจะเป็นนิคมเนี่ยก็ cap ไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมแบงค์ถึง perform ในวันนี้นะครับ
ค่ะถ้ามองจากหุ้นในกลุ่มแบงค์เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของปันผลด้วย ตอนนี้ก็เก็งกำไรในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เข้าใจว่าเดี๋ยวจะเริ่มประกาศปันผลกันช่วงมีนาเมษานะครับแล้วก็
ค่ะ
dividend yield ของแบงก์หลายๆตัวเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะออกมา เรียกว่าอาจจะมีลุ้นสูงกว่าที่คาดหรือว่ามีการเพิ่ม payout ratio ขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ limit downside ของแบงก์อยู่แล้วนะครับคือในต้องต้องย้อนกลับไปว่าแบงก์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ perform ดีที่สุดนะครับถ้าไม่นับเดลต้าเนาะในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
จนพอราคาหุ้นกลุ่มแบงก์ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ขึ้นมาอยู่ระดับที่ค่อนข้างสูงเนี่ยโอเคตัว dividend yield เนี่ยมันก็จะเป็นที่จะเป็นตัวที่อาจจะ limit upside ได้บ้างเหมือนกันแต่พอหุ้นแบงก์มีการพักตัวลงมาในช่วงปลายเดือนที่แล้วเนี่ยจังหวะที่เซ็ตมีการแรลลี่ขึ้นมาเนี่ยเอ่อทำให้ dividend yield มันก็เริ่มกลับมาสูงขึ้นมาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ก็เรียกว่าสำหรับไทยแลนด์เนี่ยนอกเหนือจากธีมเรื่องของ investment ถ้าเป็นธีมเรื่องของ dividend yield เนี่ยยังไงก็ต้องเป็นกลุ่มแบงก์นะครับที่จะจ่ายระดับประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย
แต่พอขึ้นมารอบนี้มันก็เหมือนทำ new high ใหม่นะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะเริ่มแพงไปหรือยัง บางคนบอกว่ายังเข้าต่อได้ไหมแถวนี้ หรือว่าต้องหาจังหวะขายแล้วครับแบงค์
เอ่อผมว่าผมผมว่าเน้นเป็นถือรับปันผลได้นะครับสำหรับกลุ่มธนาคารนะคือถ้าถ้าซื้อหุ้นแบงก์เนี่ยแน่นอนว่าเอ่อเรื่องของ capital gain เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งแรกที่อาจจะพิจารณาแล้วแต่ว่าพิจารณาในแง่ของตัวปันผลมากกว่าเพราะว่าเราจะเห็นอยู่แล้วว่ากำไรของกลุ่มธนาคารเนี่ยไม่ได้มีการเติบโตอะไรนะครับเรียกว่าทรงตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้หุ้นแบงก์ขึ้นมาได้เนี่ยคือเรื่องของการเพิ่ม payout ratio แล้วก็เอ่อ maintain ตัว dividend yield หรือต่อให้กำไรลงเนี่ยก็จะสามารถ maintain ตัวระดับเงินปันผลต่อหุ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่ายังไม่ได้เป็นจังหวะในการขายนะครับหุ้นที่พักตัวลงมาปลายเดือนที่แล้วต่อให้ขึ้นมาในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาเนี่ย indicator ต่างๆเนี่ยไม่ได้อยู่แบบที่ overbought เนี่ยผมว่ายังพอที่จะมี room ในการไปได้ถ้าเกิดว่า flow ยังเข้าแล้วก็เข้าฤดูกาลการจ่ายปันผลรวมถึงธีมของ investment เนี่ยผมว่าแบงก์ยังไปต่อได้นะครับ
ครับ
ค่ะอย่างกลุ่มแบงก์เองเนี่ยนะคะ เข้า เขาเรียกว่าถือต่อหรือว่าจะเข้าใหม่เนี่ยเลือกตัวไหนยังไงดีคะ
ครับจริงๆวันนี้เนี่ยทางฟินันเซียเราเลือกหุ้น เค ที บี เป็นหุ้น top pick ประจำวันนะครับแล้วก็เรามีการปรับราคาเป้าหมายขึ้นมาจาก ยี่สิบเก้า มาเป็น สามสิบหกจุดสี่ ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อเนี่ย top pick คือ เค ที บี นะครับ
ครับผม
ในแง่ของตัวสินเชื่อเนี่ย ไปลุ้นครึ่งปีหลังหลังจากที่ฟอร์มรัฐบาลเรียบร้อยแล้วการลงทุนภาครัฐภาคเอกชนจะหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยมีโอกาสทำให้ loan growth เนี่ยกลับมาเร่งตัวได้นะครับแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของ เอ็น พี แอล ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เค ที บี เป็นตัวที่เราชอบที่สุดในกลุ่มนะครับทั้งในแง่ของตัวปันผลด้วยแล้วก็ในแง่ของตัว loan growth ด้วยครับ
ครับผมถ้าเกิดคนที่อยากจะเก็งว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะมี sector rotation อย่างเงี้ยครับจะไปกลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มอื่นนอกจากกลุ่มแบงก์มีไหมครับที่เราพอจะไปพักได้ที่ยังไม่ค่อยขึ้นเยอะแบบนี้ครับ
ที่ยังไม่ค่อยขึ้นเยอะจริงๆเนี่ยคือกลุ่มการแพทย์ครับ
ครับ
เพราะว่าพอ Index Rally ตลาดเริ่ม risk on เนี่ยกลุ่มการแพทย์ซึ่งเป็นกลุ่ม defensive เนี่ยก็จะขึ้นน้อยนะจะไปหา sector อื่นที่ที่เสี่ยงสูงกว่าหรือว่ามีโอกาสที่จะได้อานิสงส์จากเศรษฐกิจเรื่องของอะไรต่างๆที่ดีกว่าทีนี้พอ Index เริ่มตื้อบริเวณแถวๆโซน หนึ่งพันสี่ร้อย กลางๆหรือไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมเชื่อว่ากลุ่มการแพทย์เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมา perform ได้ในแง่ของแหล่งการผลิตนะครับก็ตัวใหญ่ก็จะเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะที่ยังขึ้นน้อยนะครับส่วนถ้าเป็นตัวกลางๆหน่อยก็ บี ซี เอช กับ ซี เอช จี
ค่ะ
ครับผม
สำหรับคนที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการปรับพักฐานของหุ้นกลุ่มเทคหรือว่าอาจจะมีเรื่องของ เอ ไอ disruption ที่มีการปรับลงมาค่อนข้างจะลึก ตรงนี้จะมีผลกระทบกับไทยไหมคะ หลายคนค่อนข้างจะกังวลใจเพราะว่าพอเราขึ้นมาสูงมันอาจจะมีการปรับพักฐานบ้างอะค่ะ
ถ้าปรับก็จะ
ค่ะ
ถ้าเป็นธีมนี้ก็จะกระทบในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะครับก็คือเดลต้านะครับหรืออาจจะเป็นสื่อสารตัวใหญ่อย่างแอดวานซ์ที่ขึ้นมาเยอะแต่ผมมองว่า กระทบจำกัดนะครับเพราะว่าคือเดลต้าเนี่ยก็เชื่อว่าลงเนี่ยก็อาจจะลง ไม่ได้ลึกมากเพราะว่าเนื่องจาก supply หุ้นในกลุ่มนี้เรามีค่อนข้างจำกัดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยออกจากเดลต้าก็จะหมุนไปหา sector อื่นแทนดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกระทบเฉพาะตัวมากกว่า
ครับผมและกลุ่มท่องเที่ยวล่ะครับปัจจัยบวกเข้ามาค่อนข้างเยอะทีเดียวในช่วงนี้ยังไปต่อไหวไหมครับเนี่ย
ระยะสั้นพักตัวลงมานะครับเพราะว่าขึ้นมาเยอะนะครับจริงๆเรา call กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับมาโตเยียร์เยียได้ในเดือนกุมภาเป็นต้นไป
ครับ
หลังจากที่ติดลบมาสิบสองเดือนเนี่ยกุมภาจะเป็นเดือนแรกที่กลับมาโตได้แล้วก็ทำให้หุ้นท่องเที่ยวเนี่ย perform ได้ดีก็เน้นย่อซื้อได้นะครับ top pick ยังเป็นเอราวัณนะครับที่มีสัดส่วนรายได้ในไทยเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับผม
ค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยังคงมองว่า SET Index นะครับพักฐานเพื่อจะไปต่อนะครับแต่ว่าอาจจะได้เห็นการ sector rotation หรือว่าการเปลี่ยนกลุ่มบ้างนะครับถ้าใครชอบกลุ่มแบงค์นะครับยังแนะนำเป็นตัวของ เค ที บี นะครับส่วนกลุ่มโรงพยาบาลที่อาจจะยังขึ้นไม่มากเท่านะครับก็จะเป็น บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ บี ซี เอช ท่องเที่ยวชอบเอราวัณครับ
ไปดูหุ้นแนะนำที่รวบรวมมาฝากกันจากทางรายการกันบ้างค่ะทางด้านของ
ซี จี เอส International นะครับชอบ
C
Mint แล้วก็ เอ พี ครับ
ส่วนทางด้านของดาโอค่ะ Plan B แล้วก็ บี ซี พี จี ค่ะ
Liberator ชอบ Delta ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวของความน่าสนใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยมาฝากกันค่ะ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมาก
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
ถ้าพูดถึงบริษัทจดทะเบียนที่กระแสเงินสดท่วมที่สุดบริษัทหนึ่งเนี่ยต้องยกให้กัลฟ์เลยนะคุณแพมเพราะว่าเขาเข้าไปเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
acquire มาหลายบริษัทแล้ว
อ่าฮะ
แล้วแต่ละบริษัทเนี่ยก็เป็นบริษัทที่จ่ายปันผลสูงๆกันทั้งนั้น
ค่ะ
ล่าสุดเองเนี่ยกัลฟ์มีการเข้าไปถือหุ้น KBank นะครับซึ่งมีการชี้แจงออกมาจากฝั่งกลตด้วยนะครับว่าการที่กัลฟ์เนี่ยเข้ามาถือหุ้น KBank เนี่ยตอนนี้ยังไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทางแบงก์ชาติเองก็ออกมายืนยันนะครับว่าจุดนี้เนี่ยยังไม่ต้องขออนุญาตจากแบงก์ชาติครับ โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติครับชี้แจงกรณีที่บมจ. Gulf Development รายงานต่อกลต.ในการเข้าถือหุ้นธนาคารกสิกรไทยหรือว่า KBank ที่ สิบจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ โดยระบุว่าวิธีการคำนวณสัดส่วนการถือหุ้นของกลต.และแบงก์ชาตินั้นแตกต่างกันครับเนื่องจากกลต.เนี่ยจะหักหุ้นซื้อคืนหรือว่า Treasury Stock ออกจากฐานการคำนวณขณะที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยจะใช้จำนวนหุ้นที่จำหน่ายแล้วทั้งหมดส่งผลให้ภายใต้เกณฑ์ของแบงก์ชาติกัลฟ์เองจะยังถือหุ้นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่เข้าข่ายการต้องขออนุญาตล่วงหน้านะครับ ทางด้านของกัลฟ์เองก็ระบุครับบอกว่าการยื่นแบบรายงานการได้มาหลักทรัพย์ในแบบ สองสี่หกขีดสอง เป็นไปตามข้อกำหนดของกลต.หลังการเข้าซื้อหุ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์แม้ว่าสัดส่วนสิทธิ์การออกเสียงจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคำนวณตามเกณฑ์กลต.
แต่ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่จำหน่ายแล้วทั้งหมดตามเกณฑ์ของแบงก์ชาติพร้อมยืนยันว่าทางบริษัทไม่ได้มีการติดต่อหรือประสานงานกับทางธนาคารในประเด็นที่เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจครับโครงสร้างการบริหารงานหรือว่าการจัดการของธนาคารแต่อย่างใดซึ่งสอดคล้องกับที่ทางธนาคารกสิกรไทยหรือว่า เค แบงก์ ชี้แจงกับตลาดหลักทรัพย์ว่าการเข้ามาถือหุ้นของกราฟและบุคคลตามมาตรา สองห้าแปด สัดส่วนแตะ สิบจุดสองเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นยืนยันว่าไม่มีผลกระทบต่อนโยบายการดำเนินธุรกิจโครงสร้างการบริหารงานและการจัดการของธนาคารเช่นกันครับ ทั้งนี้ตามพรบธุรกิจสถาบันการเงินการถือหุ้นในสถาบันการเงินเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องได้รับอนุญาตจากแบงก์ชาติเพื่อป้องกันการครอบงำกิจกรรมครับแม้ว่าจะมีเหตุจำเป็นต่อเสถียรภาพหรือว่าศักยภาพของระบบการเงินก็ตามครับ
เป็นแนวทางการดำเนินงานนะคะแล้วก็การลงทุนตามปกติของบริษัทค่ะที่มีการชี้แจงรายละเอียดออกมาด้วยนะคะ
ครับผม
ไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยกันบ้างค่ะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกมาดีเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะส่งผลทำให้ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างคุณเอกนิติคาดการว่าแนวโน้มเนี่ยมันน่าจะส่งต่อมายังปีนี้ปีนี้มีโอกาสโตได้มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนทางด้านของสภาพัฒน์นั้นแนะนำในเรื่องของเร่งจัดตั้งรัฐบาลค่ะ คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะคะได้มีการเปิดเผยภายหลังสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้เปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่สี่ที่สามารถขยายตัวสูงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เติบโตได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ว่าดีเกินกว่าที่คาดการเอาไว้สะท้อนว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยพ้นจากลมอย่างเป็นทางการแล้วค่ะจากความเชื่อมั่นที่ฟื้นตัวดีขึ้นส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งโครงการคนละครึ่ง พลัส เที่ยวดีมีคืนการเติมเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยมองว่าในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากสามารถสร้างความเชื่อมั่นในภาคเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่องจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้อย่างรวดเร็วก็จะเร่งผลักดันการลงทุนและหนุนให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้ในระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งทางด้านของคุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์นะคะระบุบอกว่าบรรยากาศทางเศรษฐกิจหลังเลือกตั้งเนี่ยมองว่ามันเป็นไปด้วยดีค่ะการจัดตั้งรัฐบาลควรจะเสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคมหรืออย่างช้าเดือนเมษายนนะคะเพื่อให้การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั้นไม่ล่าช้าเกิน สอง เดือน สามารถเบิกจ่ายเม็ดเงินลงทุนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้โดยเร็วรักษาพลวัตการขยายตัวของอุปสงค์ภายในประเทศได้ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการรายงานตัวเลข จี ดี พี ออกมาซึ่งถือว่าดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับล่าสุดทางด้านของหอการค้าเองก็หนุนรัฐบาลต่อเนื่องแล้วครับบอกว่าอยากจะให้มีการหนุนนะครับอัดฉีดสภาพคล่องแล้วก็เรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆเพื่อดัน
ใช่ค่ะ
จี ดี พี ในปีนี้ให้ไปต่อครับ โดยคุณพจน์ อร่ามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยครับว่าตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายตัว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าคาดการณ์ถือเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นสามารถเร่งตัวขึ้นได้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกุลจากไตรมาส สาม ที่ขยายตัวเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้หอการค้ามองว่าโมเมนตัมเชิงบวกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ควรได้รับการต่อยอดอย่างเป็นระบบโดยเฉพาะการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับร่วมกับภาคเอกชนอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์เพื่อกำหนดทิศทางเชิงยุทธศาสตร์ติดตามตัวชี้วัดสำคัญแบบชัดเจนและก็เร่งรัดการตัดสินใจเชิงนโยบายให้ทันต่อสถานการณ์โลกที่ผันแปรนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยยังมีโจทย์ที่ต้องร่วมมือกันอีกเยอะเพื่อให้เศรษฐกิจไทยนั้นฟื้นตัวรับมือเศรษฐกิจโลกที่ปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ส่วนทางด้านของตัวเลขการท่องเที่ยวครับก็ต้องบอกว่าสัญญาณนั้นดีทีเดียวครับทางฝั่งของปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณณัฐริยาทวีวงศ์เปิดเผยครับว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยเพิ่มขึ้นทุกตลาดครับล่าสุดนั้นมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนต่อวันจากมาตรการการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเฉพาะกลุ่มการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้เดินทางโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่ปัจจุบันนั้นฟื้นตัวต่อเนื่องจากราว หนึ่งหมื่น คนต่อวันเป็นเกือบ สามหมื่น คนต่อวันล่าสุดรัฐบาลได้มีการปรับกลยุทธ์สู่การเติบโตเชิงคุณภาพผ่านแนวทาง High Value Tourism และ Seamless Travel Experience เพื่อกระจายรายได้สู่เมืองรองครับพร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อเนื่องตลอดทั้งปีเพื่อรักษาโมเมนตัมและยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยสู่ระดับสากลครับ
ปัจจัยต่างๆดีขึ้นทุกด้านนะคะ น่าจะช่วยสนับสนุนทำให้เศรษฐกิจไทยสามารถเติบโตได้นะคะแล้วก็หวังว่าจะไม่สะดุดด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ที่ทางของราคาทองคำกันบ้าง ยืนเหนือ ห้าพัน ไม่ได้ ไปต่อยังไง ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
กลับเข้าสู่เบรกที่สามนะครับมาดูราคาทองคำกันบ้างนะตรุษจีนแบบนี้
ค่ะ
สมัยก่อนอยากได้ทอง เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่า
<laughs>
ยากเหลือเกินที่ใครจะให้ทองตรุษจีน
จริง อ่า
แพงมากๆเลยเอามาดูราคากันนะครับเช้าวันนี้เนี่ยปรับราคาไปแล้วสามรอบสุทธิแล้วลงมาจากเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อย บาทต่อบาททองคำล่าสุดขายออกทองคำแท่งนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับก็ลดลงมา สี่ร้อย บาททองคำในตลาดโลกอย่างที่คุณแพนบอกร่วงหลุด
ค่ะ
ห้าพัน เหรียญลงมา
ใช่ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนบอกว่าถึงแม้อยากจะได้ทองแต่หาคนให้ยากเหลือเกินนะคะ ดังนั้นเราไปตรวจสอบทองคำกันดีกว่าค่ะ จะหาจังหวะสะสมในระยะถัดไปได้อย่างไรนะคะ พูดคุยกับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณจรณเวทค่ะ
สวัสดีครับคุณจรณเวทครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครให้ทองแบบนี้เราซื้อเองตอนนี้แพงไปไหมครับเนี่ย
<laughs> ก็ต้องบอกว่า คือถ้าเทียบกับอดีตอ่ะมันก็ค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเผลอซื้อตอนนี้นะฮะก็ อาจจะติดดอยก็ได้นะฮะ
หรอมีโอกาสอย่างนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ ค่ะ
ต่อให้ร่วงลงมาแล้วบ้างเนี่ยนะครับ
คืออย่างนี้ฮะต้องบอกว่า สถานการณ์ของทองคำเนี่ยณรอบล่าสุดเนี่ยหลังจากที่เราไปเห็นราคาทองคำไปทำไฮนะฮะจุดสูงสุดแบบ all time high เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราเนี่ยที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญหลังจากนั้นนะค่อนข้างไวมากเลยถัดไปอีกสามวันสองวันนะฮะราคาทองคำก็ไปทำโลที่ สี่พันสี่ร้อย เหรียญ
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นชุดของการเทขายที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะเราจะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยก็มีจังหวะ rebound ขึ้นมานะถามว่า rebound แรงไหมนะฮะก็แรงเหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่เขาโดนเทลงมาก็แรงเหมือนกันนะครับแต่ข้อสังเกตเนี่ยที่ผมอยากให้ทุกท่านลองจับตาดูแล้วกันนะฮะชุดของการ rebound ตัวเนี่ยราคาทองคำ สามารถ rebound ได้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา low นะครับแล้วก็มาติดด่านสำคัญเนี่ยที่บริเวณ
ค่ะ
ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญสัปดาห์ที่แล้ว test กันตลอดทั้งสัปดาห์เลยแนวต้านห้าพันหนึ่งร้อย
ครับ
นะครับแล้วก็มีปัจจัยเชิงบวกด้วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาด ราคาทองคำควรที่จะ impact ปัจจัย เชิงบวกมากกว่านี้
อือฮึ
นะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำตอบสนองปัจจัยเชิงบวกเชิงบวกเนี่ยลดน้อยถอยลง
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพตรงนี้ต้องถือว่าเป็นเป็นเป็นภาพที่ไม่ดีแล้วจังหวะที่ราคาเป็นขาขึ้นเนี่ยราคาทองคำควร impact ปัจจัยเชิงบวกมากกว่านี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเห็น ราคาทองคำเนี่ยนะฮะค่อยๆทยอยซึมลงนะฮะโดยมีแนวต้านสำคัญ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ
ครับ
ในขณะที่แนวรับสำคัญซึ่ง มันอาจจะไม่ใช่แนวซื้อ
ครับ
นะครับ แนวรับแรก สี่พันเก้าร้อย
อืม
แนวรับถัดไป สี่พันแปดร้อย เหรียญครับผม
ค่ะ
ครับผม
หลายคนบอกว่าเวลาที่จะลงทุนทองเนี่ยต้องหาข่าวร้ายนะคะ อย่างวันนี้เอง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ เขาจะมีการเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน ประเด็นนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยบิ้วทองคำได้สักเท่าไหร่แล้วใช่ไหมคะ หรือว่ามองยังไงคะกับประเด็นนี้อะค่ะ
คือประเด็นของอิหร่านเนี่ยนะครับเอ่อเกิดขึ้นนะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ เอ่อทำให้ราคาทองคำเนี่ย rebound ขึ้นไปบ้างแต่สุดท้ายไปติดด่านเดิมฮะ ห้าพันหนึ่งร้อย เหรียญครับ
อืม ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยประเด็นอิหร่านกับสหรัฐเนี่ยก็อาจจะไม่แรงพอนะที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยฟื้นตัวกลับมาได้
ครับ
ในระยะเวลาใกล้ๆนี้ครับ
ครับผมอย่างที่คุณเจริญเวชบอกละว่าหลังๆเนี่ยข่าวดีของทองคำไม่ค่อยดันทองคำเท่าไหร่แล้วแบบนี้จะเป็นสัญญาณอันตรายหรือยังครับหมดรอบหรือยังสำหรับจุดสูงสุดเนี่ยมันจะมีโอกาสกลับมาใหม่ไหมครับ
คือถ้าเทียบกับจุดสูงสุดของรอบล่าสุดนี้นะที่
ครับ
ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะผมว่าโอกาสเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างยากมากครับ
ค่ะ
อืม มีโอกาสจะเป็นดอยไปแล้วเหรอ
ณตอนนี้สถานะก็ต้องเขียนไว้ก่อนว่าคือดอย
ค่ะ
อืมแปดหมื่นบาท
อ่า จาก
<laughs> บ้านเรา
แปดหมื่นสามพัน มั้งนะ
เออครับ
นะคะ ถ้าหากว่ามองจากจุดที่เป็นแนวรับของคุณจรณเวทเนี่ยต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ของการวันหยุดตรุษจีนด้วย
ครับ
สภาพคล่องจากจีนหายไปมันจะยิ่งกดดันทำให้อาจจะไปทดสอบจุดต่ำสุดเดิม สี่พันสี่ร้อย หรืออาจจะหลุดลงไประดับนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
คือถ้าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะ เอ่อ สี่พันสี่ร้อย อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะ
ครับ
อืม
ฮะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยนะผมมองแถวๆบริเวณแนวรับที่ให้ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะ สี่พันเก้าร้อย สี่พันแปดร้อย เหรียญนะฮะเราอาจจะต้องดูตรงนี้ก่อนครับ
อืมแต่ว่าคุณชลิตบอกว่า สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย นี่ก็อาจจะยังไม่ใช่จุดซื้อด้วยเป็นแค่แนวรับสำหรับการ rebound สั้นๆอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องครับ
อืมแล้วถ้าคนที่เผลอไปเผลอพลั้งไปซื้อแถวแปดหมื่น
อ่าฮะ
เนี่ย
ค่ะ
รอซื้อเฉลี่ยกันแถวไหนดีครับ
ยังไม่สามารถตอบได้ครับ
อ๋อแล้วกลยุทธ์ที่จะ
อืมแปลว่ามองลงลึกเหรอครับเนี่ย
กลยุทธ์ที่จะหลุดดอยทำยังไงอะคะช่วงนี้
คือต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ย นะฮะในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในบ้านเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีสัญญา Gold Future
อือฮึ
นะครับซึ่งสามารถที่จะทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ซึ่งณช่วงนี้เนี่ยนะฮะถ้าใครไม่เคยได้สนใจนะฮะสัญญาฟิวเจอร์ในตลาด ที เฟก เนี่ยผมแนะนำอาจจะต้อง หันมาสนใจบ้าง
ครับ
นะครับเพราะว่าการทำ short position ณจังหวะที่ตลาดเป็นขาลงอะผมว่ามันน่าจะช่วยชดเชยนะฮะกับ position ของทองแท่งที่เราถืออยู่ที่เราติดดอยอยู่เนี่ยได้
อ่าดีกว่าใส่เงินใหม่
นะครับ
เข้ามา
ใช่ถูกต้องครับ
เนาะครับก็ไปไป
ใช่ครับ
short ฝั่ง future ได้ขา short รอบนี้มองลึกแค่ไหนครับสำหรับคนที่บอกว่าถ้าจะเปลี่ยนใจเนี่ยครับ
คือผมมองว่า ในในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะฮะ สภาวะแวดล้อมเนี่ยมันมันมันก็อาจเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ยจะดูกันรายสัปดาห์เลย
ครับ
อืม
นะครับอาจจะไม่ได้มองยาวถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยพฤติกรรมที่ที่ผมบอกเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนคำว่าพฤติกรรมเนี่ยก็คืออะไรทองคำไม่ตอบสนองปัจจัยเชิงบวก
อืม
ค่ะ
ถ้าเขายังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับขาช็อตก็ยังคงได้เปรียบอยู่ครับ
อืมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณจรณเวทครับ
โอเค ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นคำเตือนออกมานะครับสำหรับใครที่มีทองคำอยู่เยอะเนี่ยช่วงนี้อาจต้องระมัดระวังด้วย
ใช่ค่ะ
Gold Future เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการศึกษาที่จะสามารถทำกำไรในจังหวะขาลงได้เช่นกันครับ
ค่ะ ศึกษาให้พร้อมก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าลงทุนนะคะ เพราะว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ